สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กัญพาเข้าครัวทำเมนู ปลาทับทิมทอดราดซอสพริกมะขามค่ะ เปรี้ยวหวานอมเค็ม เผ็ดกำลังดีค่ะ ใครสนใจเมนูนี้ตามพี่กัญมาเลยค่ะ วันนี้พี่กัญมีปลาทับทิม1ตัวค่ะ ซื้อมาจากตลาดนะคะ น้ำหนักก็8ขีดนิดๆค่ะ อ้วนกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็สดด้วยค่ะ มองจากตาก็รู้ค่ะ ดำเป็นแวววาวเลยค่ะ ตอนซื้อนะคะก็ให้ทางร้านเนี่ยช่วยควักไส้ควักพุงนะคะ แล้วก็ตัดเหงือกออกไปด้วยค่ะ แต่บอกช้าไปนิดนึงค่ะ คีบแล้วก็หางก็โดนตัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เมื่อซื้อมาก็ต้องนำน้องกลับบ้านค่ะ พอนำกลับมาบ้านแล้วเนี่ยก็ใช้เกลือแกงค่ะ ล้างทำความสะอาดให้สะอาดหมดจดเลยค่ะ วันนี้พี่กัญมีแป้งทอดกรอบด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเอามาทำอะไรค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการบั้งค่ะ พี่กัญก็จะบั้งฝั่งละประมาณ 3-4 บั้งนะคะ การบั้งปลาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวปลาด้วยนะคะ กะกะเอาค่ะ บั้งทั้งสองด้านเลยค่ะ พอบั้งเสร็จก็ลงเกลือเล็กน้อยค่ะ ถูเบาๆนะคะ ถูให้ทั่วตัวปลาเลยค่ะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีน้ำซอสราดค่ะ อันนี้ถูเบาๆนะคะ เพราะว่าเกลือเนี่ยจะช่วยดูดซับความชื้นในตัวปลาด้วยค่ะ หลังจากลงเกลือแล้วเนี่ยหมักไว้สัก10นาทีค่ะ วันนี้พี่กัญจะใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะคะ จะทำให้ปลาของเราเนี่ยทอดออกมาสีสวยค่ะ ก่อนที่จะนำปลาลงทอดเนี่ยต้องซับให้แห้งค่ะ พยายามเอาความชื้นในตัวปลาเนี่ยซับออกมาให้หมดค่ะ พี่กัญก็จะใช้ทิชชู่อเนกประสงค์นะคะทำการซับทุกซอกทุกมุมของน้องปลาเลยค่ะ พอซับแห้งได้ที่แล้วเนี่ยก็ลงแป้งให้น้องปลาสักหน่อยค่ะ เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ พี่กัญใช้บางๆค่ะ เพื่อที่เวลาเราทอดเนี่ยน้ำมันจะไม่กระเด็นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปลาที่ทอดออกมาสีก็จะเหลืองสวยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ลงเกลือเล็กน้อยค่ะ คนให้เกลือละลายนะคะ แล้วก็ลงแป้งทอดกรอบค่ะ เล็กน้อยนะคะ แล้วก็คนให้ละลายเหมือนกันค่ะ ใช้วิธีนี้นะคะ รับประกันเลยค่ะ 1. ปลาไม่ติดกระทะ 2. น้ำมันไม่กระเด็นค่ะ อันนี้ชัวร์เชื่อถือได้ พอลงเนื้อปลาแล้วนะคะ เราก็ต้องปรับไฟนิดนึงค่ะ เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เพราะว่าปลาทับทิมเนี่ยเป็นปลาเนื้ออ่อนค่ะ ต้องใจเย็นนะคะในการทอด แล้วก็ตอนลงใหม่ๆเนี่ยอย่าขยับเขยื้อนนะคะ จนกว่าเนื้อปลาจะเซ็ตตัวค่ะ พอเนื้อปลาเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็ตะแคงกระทะนิดนึงค่ะ เพื่อให้น้ำมันเนี่ยไปอยู่ในจุดที่เราอยากจะให้สุกนะคะ เพราะว่าตรงส่วนหัวกับตรงส่วนหน้าอกของปลาเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างหนาค่ะ ก็ต้อง เอาน้ำมันเข้าช่วยนะคะ พี่กันจะไม่ได้ใช้น้ำมันแบบว่าท่วมตัวปลาเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงมากค่ะ จู่ๆก็ขึ้นมาขวดละ10กว่าบาทเลยนะคะ ตอนนี้อะไรที่ประหยัดได้ก็พยายามประหยัดค่ะ เอาละค่ะ ปลาทับทิมของเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าสีสวยเหลืองอร่าม น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เราจะทำการซับน้ำมันที่ตกค้างในตัวปลานะคะ ด้วยทิชชู่อเนกประสงค์ค่ะ หรือจะใช้กระดาษซับน้ำมันก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าน้ำมันที่ทอดปลาเนี่ยใสมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวแป้งทอดกรอบเนี่ยได้ดูดซับเอาเศษตะกอนตกลงไปกองไว้ที่ก้นกระทะเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้มีน้ำมันใสๆไว้ใช้ในครั้งต่อไปแล้วค่ะ ส่วนผสมของซอสพริกมะขามค่ะ ที่จะมาราดลงในตัวปลาทอดของเราค่ะ ก็จะมีพริกแดงจินดาแล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ กระเทียมค่ะ วันนี้พี่กันใช้กระเทียมไทยนะคะ ปอกเปลือกออกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกเข้มข้นค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็รากผักชีค่ะ นำรากผักชีมาตำให้ละเอียดค่ะ วันนี้พี่กันก็จะใช้รากผักชีประมาณ2ต้นนะคะ พอละเอียดแล้วเนี่ยลงกระเทียมเลยค่ะ ตำพอหมาดๆค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ หลังจากนั้นก็ลงพริกแดงจินดาเลยค่ะ พริกแดงจินดาเนี่ยก็ตำหมาดๆเหมือนกันนะคะ เอาตามความชอบเลยค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย ใครอยากได้เผ็ดขนาดไหนก็ใส่ไปเลยค่ะ ส่วนนี้ค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง พี่กันใช้พริกชี้ฟ้าแดงเป็นตัวช่วยในการเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็เก็บไว้บางส่วนเพื่อตกแต่งปลาทับทิมของเราให้สวยงามค่ะ เอาเม็ดออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตำรวมกับพริกกระเทียมค่ะ พี่กันก็จะมาซอยๆเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เก็บไว้สักหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะนำปลาทับทิมเนี่ยตกแต่งก่อนออกเรือนนะคะ พริกที่ซอยนะคะ ก็จะแช่น้ำไว้สักพักค่ะ เพื่อให้เนื้อพริกเนี่ยอ่อนนุ่มลงค่ะ ส่วนพริกชี้ฟ้าที่หั่นไว้นะคะ ก็นำมาตำรวมเลยค่ะ ทำอย่างนี้เนี่ยก็จะเพิ่มสีสันนะคะ เพราะว่าสีของเนื้อพริกชี้ฟ้าเนี่ยจะโดดเด่นค่ะ ตำพอหยาบๆนะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการผัดค่ะ ใช้น้ำมันทอดปลาเมื่อสักครู่นะคะ พี่กันใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าแรงมากค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ยนำพริกที่ตำไว้ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้พริกและกระเทียมเนี่ยความฉุนน้อยลงนะคะ แล้วก็กลิ่นเหม็นเขียวเนี่ยค่อยๆจางหายไปค่ะ ใส่น้ำเปล่าช่วยนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ผัดได้ที่แล้วนะคะ ก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ เริ่มจากน้ำมะขามเปียกนะคะ พี่กัญใช้ประมาณ 7 ช้อนโต๊ะค่ะ ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ พี่กัญใช้น้ำตาลมะพร้าวประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้ละลายค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ พี่กัญใช้น้ำปลาประมาณ 7 ช้อนโต๊ะนะคะ ตัวน้ำปลากับน้ำมะขามเปียกเนี่ยไม่สามารถที่จะกะเกณฑ์ได้เป๊ะๆนะ เพราะว่ามะขามเปียกเนี่ยบางทีก็อาจจะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย น้ำปลาก็อาจจะเค็มมากเค็มน้อยนะคะ ก็เอาเป็นว่าปรุงไปชิมไปนะคะ ให้ได้รสชาติตามที่พอใจค่ะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งพอซอสพริกเริ่มหนืดแบบนี้ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ วันนี้พี่กัญก็ทำไว้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่านอกจากที่นำมาราดกับปลาทอดของเราแล้วเนี่ย พี่กัญก็จะใส่กระปุกแก้วค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ เอาไว้ทากับขนมปังนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หรือไม่ก็กินกับไข่ดาวค่ะ เข้ากันดีมากๆเลย เป็นซอสพริกประจำบ้านของพี่กัญเลยนะคะเนี่ย ถ้าใครคอเดียวกันกับพี่กัญนะคะ ก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้พี่กัญในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ พี่กัญจะได้มีกำลังใจทำเมนูต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้พี่กัญก็คงจะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กัญจะไปจัดสำรับรอค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ รับประกันความอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ